รถนะคะจากแฟลชมารับเรียบร้อยแล้วนะคะวันนี้ออเดอร์วันนี้ค่ะ เต็งไม่มีถุงนะ
ตอนนี้รถมารับของแล้วนะจ๊ะ
กล่องใหญ่ วันนี้นะคะเบาๆ ออเดอร์เบาๆนะคะของเรา
วัน ก็เยอะอยู่นะ
เบาๆ
<laughs> อันนี้รับแค่แป๊บเดียวนะคะ สั่งกันมาได้นะคะ สั่งวันนี้ส่งพรุ่งนี้นะคะ นอกจาก Accident จริงๆนะคะเราจะแจ้งลูกค้าล่วงหน้านะคะ
เข้าไม่ได้เลย
ปกติก็ส่งทุกวันนะคะ
หยิบได้เลยเต็ง ปัง ชุบ
ปกติเราก็จะใส่ถุงนะคะ
ใช่
แต่ว่าวันนี้ ถุงไม่มี
น้องลืมเอามา
น้องลืมเอามานะคะ ส่งของถึงเร็วฉับไวนะคะ ไม่นานมากนะคะ กรุงเทพปริมณฑลนะคะ กรุงเทพนี่วันเดียวถึง ปริมณฑล2วันถึง3วัน บริเวณรอบนอก3วันถึง5วันไม่เกินนั้นนะคะ ปกติ3วันก็ถึงแล้วค่ะ พื้นที่ห่างไกล3วันถึง5วันนะคะ แต่ถ้าไม่ห่างไกลก็ วัน2วันก็ถึงแล้วนะจ๊ะ ขอบคุณลูกค้าผู้มีอุปการะคุณทุกท่านเลยนะคะ ที่สนใจสั่งซื้อนะคะ น้ำพริกปลาร้าสับบองแตนนะคะ ก็สั่งกันมารัวๆเลยจ้ะ ตอนนี้นะคะเราก็ส่งของทุกวันนะคะ ขอบคุณลูกค้าทุกคนนะจ๊ะ
นี่นะคะวันนี้ก็ลูกค้าที่สั่งรอบวันที่ 23 นะคะรอรับของเลยพรุ่งนี้กับมะรืนแล้วก็วันซืนวันก่อนวันซืน
อือฮึ วันซืน
นี่นะคะ
วันนู้นมาลืนมาเลี้ยงเขาเรียกมาเลี้ยง
วันนู้น ประมาณ 2-3 วันนั่นแหละค่ะ
พื้นที่ห่างไกลจริงๆบางทีเคยถึงแบบ
ใช่พื้นที่ห่างไกลวันนี้น่าจะมีที่ยะลา
อือฮึ
นะคะวันนี้ก็น่าจะประมาณ 3-4 วันแล้วเนาะเพราะว่าต้องไปไกลนิดนึง
ถ้าห่างไกล ถ้าพื้นที่ห่างไกล
นี่นะคะกำลังไปวางที่รถแล้วนี่
โอเคค่ะทุกคนขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ทักกันมาได้เลยนะคะขอบคุณค่ะ